สุ่มฉันไหมล่ะจ๊ะพ่อรูปหล่อ
อ่าฮ่าฮ่าคือผมจองเซลไว้แล้วอะฮะคุณผู้หญิงขอโทษด้วยจริงๆฮะของไม่พอ
เฮ้ย ส่ง Primogem นั่นมา ข้าจะไปสุ่มเซียว
โอ้ตายแล้ว โอ้ยช่วยด้วยค่ะ
ตอนนั้นทุเรศชะมัดเลยอะเอาล่ะ เอาของไปสุ่มเซียวกันดีกว่า
สุ่มเซียวงั้นเหรอจ๊ะ แล้วฉันล่ะ ฉันข่าวสู้เซียวไม่ได้ ตรงไหนกันนะ เฮ้ยเจ้า ถ้ายิงธนูสุดร้อนแรงแบบเนี้ย ไม่มีใครเทียมอีกแล้วนะ จะบอกให้ เฮ้ยเจ้า เซียวที่เธออยากได้ เต้นแบบนี้ แบบนี้ ได้ไหมล่ะ สายรัดคล้องใจ
อ้า
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
ว้าว้ายขยับไม่ได้
จับได้และกระชาก <laughs> ติดกับแล้วสินะ
ผมขอเป็นแฟนกับคุณได้ไหมครับ
ผมมีเงินอยู่เท่านี้ผมขอสุ่มคุณได้ไหมครับ เย้ย
มี Primogem ไหมล่ะ ก็มีนี่ แล้วทำไมไม่สุ่มฉันล่ะ ฮะ ว่าไง ได้เวลาโชว์ฝีมือแล้วสินะ เส้นไหมทอประสาน เฮ้ยราตรีเนี้ยร้อนแรงดีจริงๆเฮ้ย เฮ้ย ยะเฮ้ยจ้ะเฮ้ย
โอ้ยโอเคโอเคฉันยอมสุ่มเธอฉันยอมสุ่มเธอแล้วได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะนะอู้ฮ่า
เพิ่งกลัวงั้นเหรอจ๊ะ แม้น่าเสียดายที่มันสายไปแล้ว ไหนๆก็เห็นว่าเธอไม่ค่อยมีตังค์งั้นฉันช่วยไหมล่ะ เดี๋ยวฉันจะออกให้ พร้อมกับหลุดเรทเป็นเซียวเลย ดีไหมล่ะ
จริงดิ
แต่ว่าก่อนอื่นพาฉันเข้าเมืองหลี่เย่หน่อย ฮีกับกับฮีกับกับ